สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูมาเข้าห้องน้ำ แต่ว่าบอกไม่ได้สิบอกว่าอากาศโคตรหนาวเลย ในห้องเรียนอะคืออากาศหนาวแท้หนาวว่า เบิ่งสภาพมาเรียนก็คือแบบต้องเอาเสื้อแขนยาวมาเนาะเพราะว่าห้องเรียนคือเพิ่นเปิดแอร์แบบฉ่ำแฮงด้วยความที่ว่าอ่าคนมันหลายเนาะห้องน้องตุ๊กตาหั้นคนตั้งว่าห้าสิบกว่าคนหกสิบพู้นแล้วมันมันหนาวอะมันหนาวแฮงอันนี้หาก็เลิกเรียนช่วงช่วงเช้าแล้วก็มีเรียนอีกทีก็คือช่วงเที่ยง ประมาณเที่ยงก็มีเรียนอีก หนาวขนาดเลย จะไปหากินข้าวบ่ฮู้สิได้กินข้าวหยังเนี่ย อันนี้ติดปาก ไปหากินข้าว มื้อเช้านี่ก็ตื่น มื้อเช้านี่ตื่นตั้งโมงหกโมง แต่ว่าตื่นเจ็ดโมงครึ่ง ไปอาบน้ำ อาบน้ำประมาณสิบห้านาทีนี่แหละ อาบน้ำแล้วแล้วก็ฟ้าวมาแต่งตัวแต่งหน้า มากินข้าวแปดโมง ประมาณแปดโมงครึ่งมากินข้าวอยู่ฟู้ดคอร์ท กินข้าวเช้าแล้วจากนั้นก็ย่างมาห้องเรียนเพราะมีเรียนเก้าโมงตรง ดีแต่ว่ามาก่อน มาก่อน teacher เข้าอีก มาก่อน teacher come to class ค่ะ ดีก่อนที่เรามา เข้าก่อนอาจารย์ <laughs> แต่คันตอนนี้นะขนาดออกมาได้สักพักก็ได้แต่ว่ายังรู้สึกหนาวๆปานอยู่ประเทศอ่าประเทศแบบประเทศที่แบบว่ายุโรปหั้นนะแบบความหนาว <laughs> ปานอยู่เกาหลี เกาหลีคันมันหนาวก็คือหนาวให้หนาวว่าแต่แบบอยู่บ้านเราอะนะหนาวก็คือแบบบ่ได้หนาวแรงได้แต่ว่าคันคันอากาศร้อนนี่คือแบบร้อนสุดๆเลย แต่ถ้าแบบอยู่ประเทศอื่นแบบที่แบบเขามีหิมะตกนะหนาว ตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยได้เห็นหิมะ มีโอกาสก่อนก็อยากสิไปหาแบบเห็นหิมะสินะแบบเนาะไผก็อยากเห็นหิมะ หิมะมันแบบอยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใดแบบอยากลองเอาลิ้นแบบไปซิมเบิ่งว่าเออหิมะมันสิเป็นจั่งใด ห้องเรียนที่แบบหนาวขนาดเลย ว้าว มื้อเช้านี่กินข้าวกับอิหยังบุ บ่เคยกินเมนูนี้เลย มื้อเช้านี่กินข้าวกับหยังบุ แต่แบบบ่เคยกินเมนูหั้นเลย ช่วงนี้อยู่ทางบ้านแม่ก็โทรมาจ่มว่า เฮ้ย ยางก็บ่ได้ขีดเลย ญ้อนหยังรู้บ่ ฝนมันตกแบบยางก็บ่ได้ขีดเลย เพราะว่าฝนตกแรง ยางบ่ได้ขีด ฝนตกแบบมันตกหนักแรงแบบมันตกแบบว่ามีพายุอิหยังเข้าแต่แบบมันมีลมมีฝนแบบมันฝนปรอยๆแบบบางทีก็ฝนแรงฝนทั้งฝนปรอยฝนแรงแบบมาเรื่อยๆสินะทุกคนแล้วก็ยางก็บ่ได้ขีด แต่ว่าทางบ้านน้องตุ๊กตาหั้นดำไร่ดำนาแล้ว แต่ว่าฝนตกดู๋จั่งซี้แม่บอกว่าตายๆน้ำสิท่วมบ้านบ่จัก ทางบ้านก็กลุ้มใจเดะว่าเออฝนตกจั่งซี้น่ะน้ำสิท่วมบ่ อืมเป็นห่วงทางบ้านคือกันได เอฟ ซี บอกว่าเป็นห่วงทางบ้านน้องตุ๊กตาจังเลย ฝนตกหนักมากเลยนะปีนี้แบบพายุเข้าทางแบบบ้านน้องตุ๊กตาโดนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนถามว่าแล้วบ้านน้องตุ๊กตามีสิทธิ์ที่จะโดนน้ำท่วมไหมบ้านหนูถ้าฝนตกหนักๆอ่ะมันไม่ค่อยโดนน้ำท่วมหรอกค่ะแต่ว่า ถ้าฝนตกหนักๆจริงๆอ่ะน้ำจะเป็นแม่น้ำซานค่ะที่แบบขึ้นมาสู่พื้นที่สูง ใช่ค่ะ มันจะแบบอยู่พื้นที่สูงแล้วแบบ น้ำซานถ้าน้ำซานขึ้นมันอาจจะท่วมจากน้ำซานเพราะว่าแม่น้ำซานนะเคยขึ้นและท่วมบ้านเทื่อหนึ่งตั้งแต่เต่งเกิดมา เคยท่วมบ้านเทื่อหนึ่งค่ะ เคยท่วมบ้านเทื่อหนึ่งตอนนั้นท่วมประมาณตอนนั้นน้องตุ๊กยังน้อยอยู่ท่วมประมาณเข่าอย่างนี้แหละอืมท่วมประมาณเข่าอย่างนี้แหละ ตอนนั้นน้องเต่งก็ยังน้อยอยู่เลยเนาะ และ ก็บ่เคยท่วมอีกเลยเคย เคยแบบ เคยแบบท่วมแต่แบบอันเทื่อเดียวหั้นนะทุกคน และ มันสิมีเขื่อนหนึ่งเขื่อนมันสิเป็นเขื่อนที่แบบเป็นเขื่อนหยังบุเขื่อนไฟฟ้าเขื่อนอิหยังนี่แหละน้องเต็งก็ก็ก็บ่ได้รู้ดีปานนั้นเขื่อนนั้นน่ะถ้าหากว่าเขื่อนนั้นแตกปุ๊บ บ้านน้องตุ๊กตานี่ไปอันดับแรกเลยแม่นถ้าเขื่อนตัวนั้นแตกปุ๊บบ้านน้องตุ๊กตาจะไปอันดับแรกแบบตายไปเลยอย่างเงี้ยแบบน้ำท่วมแห้งเลยแหละแต่ว่าถ้าหากว่า อ่า คันเขื่อนตัวนั้นบ่แตกก็คือน้ำที่แบบน้ำป่าไหลหลากอิหยังนี้มันมันจะบ่ค่อยมีเลยทุกคนแต่ว่าถ้ามันถ้ามันสิท่วมนี่ต้องเกิดจากแม่น้ำซานที่ขึ้นแรงหลายแล้วก็ท่วมบ้านแต่แม่น้ำซานนี่มันท่วมเท่าใดมันก็มันมันขึ้นบ่หลายดอกทุกคนอ่าน้ำซานน่ะแต่ว่าถ้าเขื่อนแตกนี่คือแบบไปเบิดเลย ส่วนหลายแม่นที่อื่นแบบโดนน้ำท่วมภาคใต้ทางเวียงจันทน์ก็โดนน้ำท่วมคือกันเดะทางเวียงจันทน์ก็แบบแถวหม้องที่แบบมันสิมีหม้องเขตแบบที่มันอยู่ต่ำแล้วแบบมันมันแบบท่อระบายแบบเขาเจ้าไอ้ระบายน้ำบ่ทันอะนะ มันก็ท่วมท่วมตลอดที่เวียงจันทน์น่ะท่วมตลอดขนาดฝนตกน้อยเดียวก็น้ำท่วมเวียงจันทน์น่ะ คิดเบิ่งว่ามันท่วมง่ายส่ำใด คิดในใจว่าวะ เวียงจันทน์คือท่วมง่ายแท้ทั้งๆที่เวียงจันทน์น่ะมันอยู่สูงกว่าบ้านน้องตุ๊กตาอีกเดะ เวียงจันทน์น่ะอยู่พื้นที่สูงกว่าบ้านน้องตุ๊กตาแต่บ้านน้องตุ๊กตาหั้นมันจะอ้อมรอบด้วยภูเขาแล้วมันอยู่พื้นที่ที่แบบต่ำเพราะว่ามันเป็นภูอิหยังลงไปซี้นะแต่ว่ารู้ แต่ว่าอั่นอยู่เวียงจันทน์นี่เวลาที่จากบ้านน้องตุ๊กตามาเวียงจันทน์น่ะบ่มันจะขี่แบบขึ้นเป็นโนนขึ้นจั่งซี้แต่แบบถ้าเวียงจันทน์ลงมา เวียงจันทน์ลงมาบ้านน้องตุ๊กตามันสิเป็นโนนแบบลงลงลงซี้นะ อีหลีแต่ว่าเวียงจันทน์น่ะถูกน้ำท่วมดุขนาดเลย ภาคใต้ของลาวก็ทางแถวอ่าทางใดบุ อันนั้นก็มักถูกน้ำท่วม เมื่อปีใดก็บ่รู้แหละที่ว่าถูกอ่าเขื่อนมันเขาเจ้าปล่อยเขื่อนออกมาหั้นน่ะ ให้ รู้สึกว่าพวกน้ำนี่เป็นตาย้านเดะแบบคันมันมาก็คือแบบเอาเอาเอาบ่ทันเอาตัวแบบสิบ่รอดหั้นนะ อิหยังก็ต้องเสียหายแบบพวกทรัพย์สินอิหยังต่างๆอืม บางคนก็ก่อนสิแบบว่ามามามาสร้างตัวได้ซี้นะมันก็ มันก็ยากซี้นะทุกคนเนาะอืมเพราะว่า เห็นแบบหลายๆคนแบบถูกน้ำท่วมก็อีตนเขา ก็ขอบใจ เอฟ ซี หลายที่เป็นห่วงทางบ้านน้องตุ๊กตา ตอนนี้แม่นประมาณ สิบเอ็ดโมงอะ เดี๋ยวเตสิไปหากินข้าว อันนี้แต่งตัว อันนี้ก็คือการแต่งตัวมาเรียน เฮาเรียนในมหาลัยสงฆ์เฮาก็แต่งตัวเรียบร้อยอยู่แล้ว <laughs> คันว่าเรียนกับนี้เฮาก็ต้องแบบแต่งตัวเรียบร้อยอย่างต่างๆ ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเพื่อ เพื่อ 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 เพื่อตัวเองนี่แหละ บ่ได้เพื่อไผเลย ไปกินข้าว บ่ฮู้ว่าสิได้กินข้าวกับหยัง แถมมื้อนี้ก็ห้องอื่นบ่มีเรียน แบบหมู่บ่มีเรียนเลย มีแต่ห้องตุ๊กตามีเรียน ก็เลยรู้สึกเหงาๆไปเลย เหงาๆเซ็งๆไปเลย มือล้างตูดมา แบบมือล้างตูดมาแต่กะ อืม แต่ก็ยังหอมอยู่ได้ แต่ว่าเออล้างใส่ขี้ ล้างใส่อันนี้ก็ดีเลย ล้างมือก่อน ล้างมือก็สิไปกินข้าว ตอนแรกก็มีเฮียน ฮะ ครีมอาบน้ำแต่เอามาล้างมือ ใช่เหรอ <laughs> ครีมอาบน้ำแบบมาล้างมือ เราก็ไม่ได้ล้างดอกเด้อ <sighs> ตัวนี้กลิ่นแฮง แต่ว่าตัวนี้เป็นครีมละ ล้างมือ แต่ว่ายุงกัดขา กลิ่นแฮง อันนี้อยู่ห้องน้ำผู้เดียวได้ บ่ต้องบอกว่า เอ้ย น้องตุ๊กตาถ่ายในห้องน้ำ ไม่เกรงใจคนอื่นเลย อ๋อ อันนี้ไม่มีใครค่ะ ตอนนี้ไม่มีใคร ไม่มีใครก็เลยถ่าย แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ๆแล้วเห็นคนนั่งข้างในเฮ็ดจั่งใด ถ้าแบบอยู่ๆแล้วแบบเห็นคนแบบนั่งอยู่หม้องหั้นเฮ็ดจั่งใดล่ะ แล่นก็บ่ทัน บ่เอาโทรศัพท์พร้อม ปล่อยโทรศัพท์ทิ้งไว้เลย กระดาษทิชชู่เบิด เช็ดใส่เสื้อนี่แหละ กระดาษทิชชู่เบิดเนาะ เออ ได้อยู่ ดีก็ตอนที่แบบล้างตูดแล้วไม่ล้างมือ <laughs> โอเค ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ Take care yourself นะคะ See you next time.